กับสบายดีพี่น้องกับสบายดีเด้อ กับสบายดีเบิดสุหมองสุบอนเบิดคู่คู่คู่คนเนาะสบายดี สบายดีตอนเช้าพี่น้องมื้อนี้ มื้อนี้กัปตันก็สิออกเมื่อ สิเมื่อตัดเขาคือเก่าพี่น้องตัดเขาหน้าแม่น้องลิงนะยังบ่แล้วเทื่อ มื้อวานนี้ได้หาให้พี่น้องมื้อวานนี้ แต่มื้อนี้ก็สิไปตอนเช้าก็สิไปไอ้สังฆทานพาเขา อยู่วัดถ้ำพระพี่น้องมื้อนี้ สิไปทำบุญก่อนตอนแลงอย่างสิได้มาตัดเนาะ แล้วก็ ก็สิไปทำบุญนั่นแหละก็ไปนำเอื้อยไปนำเขาเอื้อยแล้วก็เขาไอ้ ไปนำเขาเอื้อยแล้วเขาบ่าวเจเนาะเพิ่นบ่าวเจเพิ่นชวนไปพี่น้อง ไปทำบุญสังฆทานพระเขา อยู่วัดถ้ำพระพี่น้องคือสิฮู้อยู่ดอกเนาะ วัดถ้ำพระคือมีหลายๆคนไปถ่ายอยู่ กัปตันก็ไปถ่ายบ่อยอยู่วัดถ้ำพระเนาะ แล้วก็ มื้อนี้ก็ สิแบ่งเอามาเขียบเอามาเขียบมาแต่เฮือนแม่น้องลิงก็สิเอาไปให้ ย่าทวดนำสิเอาไปให้แม่ใหญ่นำเนาะพี่น้องเนาะ สิเอาไปให้ไอ้พี่น้องทางแม่ของบ่าวกัปตันพี่น้อง แล้วก็สิแบ่งให้แม่ค้ำนำ มาเขียบเอามาบักหลายหนึ่งพี่น้องเอ้ย มาเขียบไอ้ แม่น้องลิงเอาให้มาหลายเติบ ก็สิแบ่งให้พี่น้องนำพี่น้อง เพราะว่าทางเฮือนกัปตันก็มีต้นมะเขียบอยู่ก็พอได้กินอยู่เนาะ แล้วก็ทางแม่แม่บ่าวกัปตันก็ เฒ่าพ่อเพิ่นมาเก็บเอาบ่อยเนาะอยู่สวนก็มี อยู่ทางสวนห้วยก็มีต้นมะเขียบ เฒ่าพ่อเพิ่นมาหาเก็บเอาบ่อยอยู่ทางเฒ่าแม่เพิ่น พอได้อยู่ได้กินเนาะพี่น้องเนาะพอได้อยู่ได้กินมะเขียบกะ เดี๋ยวใส่เบิ่งน้องบอสก่อนพี่น้องเดี๋ยวใส่เบิ่งน้องบอสน้องบูมเด้อพี่น้องเด้อ โอเค เอสบายดีพี่น้องอุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยอีหยังอันนะคือสีหายอันนะ เอะเอะ เอะบอสเอ้ย บอส สบายดีป่ะลุงดูสบายดี
สบายดี
เออ โอ้ยลุงเอียงขี่ใส่ถุงเป่าเงินมึงเด้อร้อย ไปไหม บ้า บอส บอสกิ๊กอะ <laughs> ตะแพงบ่พี่น้องเบบี เบบีใครเนี่ย เบบีใครเนี่ยฮะ โอ้ยทำไมหล่อจัง หล่อจังเลยเบบีเนี่ย เออเบบีเนี่ยหล่อแท้ โอ้ยบักละเออ ตะแพงบ่พี่น้อง น้องบอส ไผน้อคอมเมนต์ตั้งชื่อให้น้องบอสนี่เนาะคือสิมีหลายคนอยู่บอกให้ชื่อน้องบอสนี่ น้องบูมน้องบาน้องบอส ผู้ต่อไปชื่อหยังร้อย
หือ
ผู้ต่อไปชื่อหยัง
เราบ่เอาดอก
เอ้ยเอาผู้ชายอีกผู้หนึ่ง เอาผู้ชายอีกจักสามคนนี่ <laughs> เอาผู้ชายจักสามคนมันจึงมันจังครบทีมเนาะเวลาไปเล่นมันยังครบทีมเนาะ <laughs> เวลาไปเล่นไก่มันยังครบทีมเนาะน้องบอลเนาะเวลาเล่นไก่เตะบอลมันยังครบทีมอุ้ยอุ้ยอุ้ยอารมณ์บ่ดีมื้อนี้พี่น้องน้องบอสอารมณ์บ่ดีอารมณ์บ่จอยตื่นนอนมาเลยบ้าท่านเลยตื่นบ่ลอยน้องบ้าท่านเลยตื่นซ้ำเดี๋ยวกัปตันสิไปแบ่งมาเขียบก่อนเด้อพี่น้องเด้อแบ่งมาเขียบใส่ถุงยางไปให้ย่าทวดก่อนสบายดีพี่น้องสบายดีอีกครั้งเนาะเนี่ยอยู่ตะกร้าน้ำกะมี่พี่น้องเจ้าสิแพงไม่ให้ไพ่แน่สะแพง
เอา
แม่แม่ค้ำบ่
โดยเอาไปให้แม่ค้ำกับแม่ใหญ่บ่
อืมเอาพ่อซะ
แม่ แม่ค้ำก็คือแม่ใหญ่พี่น้องทางบ้านน้องชิโน่ไปแล้วเนาะพี่น้องติดตามไปเบิ่ง
ให้แม่ใหญ่พ่อสันนี่แบ่งให้แม่ค้ำน้ำมาเนี่ยอยู่ในเฮือนน้ำโอเคประมาณสามโลพี่น้องประมาณสามโลได้จักโลเท่าไรเนาะมาเขียบหนังคือสิแพงอยู่ดอก
โลละสามพัน
เขียบหนังนะ
อ่ะ
อืม
โลละเจ็ดสิบบาท
โลเจ็ดสิบบาทเขียบหนังเนาะเขียบเดี๋ยวไอ้เดี๋ยวว่างๆสิเอาเลื่อยลงไปตัดต้นมะเขียบอยู่สวนพี่น้องให้มันต่ำ
ว่า ว่าเขาขายในตลาดเนี่ยฮะเจ็ดสิบบาท
ให้มันแตกกอ เดี๋ยวสิตัดอยู่ซุมนี้มันสูงเบิดซุมนี้ตัดตัดให้มันแตกไอ้ให้มันแตกแหนงไปแล้วไปแล้วดกดกในเฮือนผู้สาวนะเขาตัดมันพี่น้อง เอฟ ซี ทางฝั่งไทยว่าให้ตัดให้ตัดอยู่แต่บ่ได้ตัดจักเถื่อพี่น้อง
มีเพิ่นว่าเฮาบ่ได้ตัดบ่เฮาเป็นคนตัดมันแก่
ต้นมะเขียบอยู่สวนหวยนะบ่ได้ตัดจักเถื่อโอเคพี่น้องเดี๋ยวไปหามีใหญ่ก็เด้อพี่น้องเด้อบัดนี้เด้อฮอดแล้วฮอดแล้วฮอดเทือนใหญ่อุ่นแล้วพี่น้องฮอดเทือนใหญ่อุ่นแล้วพี่น้องเอ้ยเทือนแม่เฒ่าอันนี้ก็พี่น้องกันมาเขียบมาผากแม่ใหญ่มาผากใหญ่อุ่น
ก็ฟิวมามาเกียบก็อ้ายฟิว
เขียบหนังเนี่ยนี่
ฟิวแองกระเต็กท่อนล่างไม่ใส่
ฮะ
ท่อนล่างมาใส่ก็ฟิว
<laughs> เด้
สวัสดี
เขียบมาผาก้
โอ หลานชายเลยมาเขียบทุกมาให้กินนี่
เขียบหนัง เอ่อถ้าละซุก
ขอบใจขอบใจ
จักโลฮะติดดูจักโลฮะ
เอามาให้กินบอกคือเอามาผายัง
เอามาให้กินเอามาผากนี่แหละไผสิเอามาขายจักเถื่อบ่เคยขายให้จักเถื่อ
เรื่องเอาไปขายคนอื่นอีกห่วย
โอ้สามโลเฮากะคือพอดีเป๊ะแท้วะ
หนึ่งสองส สามสามโลเต็มเลย
เออเฮาว่าผู้ดีสามโลเฮาว่าแม่นอีหลี
อืม เพื่อนฮะอืม
แม่นเอามาแต่เฮือนผู้สาวนำ
ในสวนก็เป็นอะไรในสวน
ในสวนมีแต่เฒ่าพ่อและลงเป็นเมียน ถึงหมากลำไยหมากเขียบเมียนให้เบิดแถวน่ะ <laughs> เที่ยวแต่พายถุงกระเตียวมาเอาเว้ย
ลูกมะลูกไม้ได้ไร
มามาเอาเทื่อละกระทุงกระเตียวกระเตียว <laughs> เมื่อ ซุมเฮาน่ะบ่ได้ลงไปเอาอยู่สวนน่ะ
ไผ
มักมาเขียบนะ พี่พอเพียงบ่ ซุมเฮาน่ะเก็บกินแถวเฮือนน่ะ ติดแอร์เด้เฮือนเพิ่นกะ โอ้ตู้เพิ่นงามแท้ๆ เฮือนเอื้อยลังเอื้อยลำอ้ายติ่ง โอ้ ส่ำนี้ถือว่าโอเคสมบูรณ์แบบ อิหยังอันนี้ทั้งปลาแดกบ่น่ะ คือมีแต่นอนแท้ <laughs> เตาแก๊สยังบ่พอใจเตาถ่านพี่น้องประเทศลาวนี่ กินถ่านครับบ่ได้กินถ่านนี่บ่แล้ว มันต้องได้กินถ่านพี่น้องมันจังเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินหนึ่งข้าวมันจังแซ่บลกหญ้าอีกแล้ว ดำแต่หัวปีก็หญ้าก็ยังว่าโพด ดำแล้วล่ะนะไคแน่บ่ได้ลก
โทรศัพท์ไผ
สบายดีป่ะลุงเนี่ยหำพิว สบายดีเร็วๆดักเอ็น
สบายดีลูก
ดักเอ็นดังฮัก
สบาย
เวลาย่างนะ เวลาเพิ่นย่างนะตูดเพิ่นสายนกแนกนกแนกพี่น้องก้นแน่นๆนี่
อืม
ก้นเอ็นๆนี่ เออ
สบายดีลูก
โอ้ย ลูกชายเพิ่นก็ ดังฮักได้นี่นะ <laughs> ดังแหมบได้แนวพ่อใหญ่
คืออัน
ได้แนวแม่ได้แนวทั้งไงป้าเมาสาวแพงได้แนวทั้งไง กัปตัน กัปตันแล้วบ่ได้แนวปานใดดังบ่ดังบ่แหมปานใด <laughs>
มาขอกับมีผู้ดัง
เออมาเขียบบ่ทันเลยสุก ไว้ให้มันสุกก่อน หึ
กระเบื้อง
เบิ่ง เบิ่งแนวใด
เบื้องแหละ
<laughs> มาฮอดเทือนแล้วพี่น้องมากินข้าวก่อน กินข้าวเช้าแล้วจังสิออกเมื่อหน้า กินข้าวเช้าแล้วจังสิเมื่อหาแม่น้องลิงพี่น้อง ถ้าเบิ่งถ้าส้มเด้อพี่น้องเด้อ <coughs> โอ้ย เด้หมากพี่น้อง หมากเขี้ยว เอาไอ้อย่าเผาตอยมันเด้อเอาไว้ไอ้ตอนห่อข้าวสากห่อข้าวประดับดินน้ำหมากนี่ เอาไว้ขายตอนห่อข้าวจังขายดี เด้อนี่ หมากปลูกพี่น้องหมากไอ้แม่ใหญ่แม่ใหญ่ปลูก แม่ใหญ่ทุ่มปลูก ได้ขายล่ะ ได้ขายหลายปีมาหลายปีเลยพี่น้องได้ขายมาหลายปีละ อีลาสบายดีพี่น้องในอีลา อุ้ยอุ้ย อุ้ย เห็นยังนะ อุ้ยสบายดีพี่น้องเนี่ยเร็วๆ
สบายดีนะย้อยที่ว่าลุง
โอ้ยนอนอยู่เปนะ เออแพงดีแพงดี แพงดีนะขาวๆนี่ อืม อืม มียังกินหรอ ว้าว โอ้โห พี่น้อง สิ้นหลอดแล้วก็ ต้มข้าวเปียกแล้วก็ตำมะเขือขืน อื้อหือเมนูเด็ดๆทั้งนั้นเลย โอ้ยนกเอี้ยงนี่เอาไปค้างไว้เนี่ยนะไผคือปล่อยแต่เช้าแท้บ่
ยิบข่าวให้มันทำ
กินข้าวแล้ว
ยิบข่าวให้มันนะ
กินข้าวแล้วจังปล่อยมันก็บ่
ออกมาเองนะ ยิบข่าวให้มันนะ
มามาพี่น้องกินข้าวเช้านำกันเด้อพี่น้องเด้อ เออยิกข้าวให้มันร้อย พูนโยนไปทางหม่องคนบ่กินข้าวพูนตัว ไอ้น้องสาวกะ โอ้ย จะแม่นมันบ่ขี้กระปุกบ่ฮู้ขี้ไปโยนให้มันหม่องสิกินข้าว มากินนี่มากินข้าวนี่เร็วๆสิถ่ายเอานี่ มัดผมให้น้องก่อนเพิ่นว่า ปวดกระต้นกระโตพี่น้องตัดเข่า มันแก่งขวางไปแก่งมาแก่งไปแก่งมา <coughs>
ลูกอีนี่เห็นไหม
ไอ้ ย่านพี่น้องไอ้เว้าให้ก็พอแห้งเนาะตัดเข่าเมื่อวานนี่เอาเสือเขาในส่ง <laughs> สิที่สิห้าไปฮอดใช้เขาสิวะ สาเหตุที่เอาเสือเขาในส่งนะ เอาเสือเขาในส่งนะพี่น้องล็อกในนะ มันเจ็บแอวมันในด้าม ด้ามก้านใน กันในจักตัดเขานะมันหักก็เลยเอาเสือเขาไปปกไปกันไว้ให้มันหนาๆเนาะมันจังบ่เจ็บ ทีมาซื้อหยังที ฮะ ซื้อแผบกับบัตรเติมเงิน เออ ซื้อแผบกับบัตรเติมเงิน โอเคเนาะพี่น้องเนาะมาฮอดสำนีกัปตันกสิปิดคลิปเด้อพี่น้องเด้อ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามในเด้อพี่น้องสบายดีสบายดี